ตอนที่6ดูถูกไทจูยังคงเงียบหวังโจวจึงได้ทีพูดออกมาข้าก็เตือนเขาไปแล้วว่าเขาไม่เหมาะสมของแบบนี้มันอยู่ที่สายเลือด ข้าได้รับเลือกตั้งแต่การทดสอบแรกแล้วเลยไม่ได้พบเขาเลยจนได้ข่าวว่าเขาสอบตกทั้ง3การทดสอบ น่าจะดีกว่านี้ถ้าเขาไม่ได้ไปแม้แต่ลูกของอาซีคงจะมีความสามารถมากเสียกว่า อาซีของไทจูตะโกนตอบกลับไปทันทีหวังโจวต่อให้เจ้าจะเป็นเซียนแต่อย่ามาบังอาจพูดจาแบบนี้ ไม่ว่าหลานข้าจะเหมาะสมหรือไม่ไม่ใช่เรื่องของเจ้าเลยเจ้าเด็กขี้อวดหวังโจวตกใจเล็กน้อยแล้วก็ยืน ยิ้มเงียบๆพ่อของไทจูที่ดูคล้ายกับว่าอายุมากขึ้นนับร้อยปีทิ้งตัวลงบนเก้าอี้แม่ของไทจูก็ตกใจเช่นกัน แล้วเอ่ยขึ้นกับเขา ไทจูจริงใช่ไหมลูกไทจูกัดริมฝีปากจนเลือดออกและคุกเข่าลงท่านพ่อท่านแม่ข้าไม่ผ่านการสอบเป็นศิษย์ข้าขอโทษ ไว้ข้าจะทดแทนบุญคุณท่านในชาติหน้าแม่ของไทจูหลังจากได้ยินน้ำเสียงของลูกตนเองก็ได้เข้าไปดึงไทจูให้ลุกขึ้น ไม่เป็นอะไรหรอกลูกไม่ต้องเสียใจไปถึงเจ้าจะไม่ได้รับเลือกเข้าสำนักแต่ก็ยังมีการสอบรับราชการอยู่ อย่าทำอะไรโง่ๆเลยไม่งั้นใครจะเป็นคนเผาผีพ่อแม่เจ้าผ่อนคลายเถอะลูก พ่อของไทจูได้สติขึ้นมาและเห็นหน้าของลูกตัวเองจึงพูดอย่างกังวลไทจูอย่าทำอะไรโง่ๆเจ้ายังมีค่าอยู่ทั้งคนฟังพ่อนะกลับบ้านและทบทวนตำราสำหรับสอบปีหน้าเถอะ เหล่าญาติของพ่อไทจูต่างถอยออกห่างพร้อมมองอย่างดูถูกอีกทั้งยังมีเสียงซุบซิบนินทา เด็กไทจูนั้นข้าไม่คิดหรอกว่าเขาจะเทียบกับพี่ของเขาหวังโจได้ช่างทำตระกูลเสื่อมเสียจริงๆสงสัยเรื่องที่เขาว่าเด็กคนนี้ฉลาดนักฉลาดหนาเหล่าอีพ่อผู้ไม่เคยทำอะไรสำเร็จคงจะแต่งมันขึ้น ช่างน่าตลกจริงๆไปสอบ3คนแต่ไม่ได้อยู่คนเดียวน่าอายจริงๆข้ารู้แต่แรกแล้วว่าไทจูห่วยแตกเหมือนกับพ่อและแม่เขาแหละ สงสัยตาข้าคงจะบอดไปข้าพยายามให้ลูกข้าแต่งงานกับเขาด้วยแหละลูกข้าคงจะเสียใจไปชั่วชีวิต เหล่าพี่น้องของตระกูลต่างพูดกันการกระทำของเหล่าญาตินั้นต่างกับราวสวรรค์กับขุมนรกพวกเขาขอกระทั่งให้พ่อของไทจูเอาของขวัญคืน หวังหลินได้แต่ต่อยลงไปที่พื้นหวังว่าความเจ็บที่มือจะทำให้ความเจ็บใจหายไปได้ คำพูดของผู้คนทำให้เขาอยากตายมากยิ่งขึ้นพ่อของหวังโจรู้สึกได้ใจอย่างมากจึงพูดขึ้น เหล่าอี้ข้าบอกไปแล้วไงพวกเซียนเขาเลือกศิษย์อย่างเข้มข้นมาก ถ้าไม่เจ๋งจริงๆเหมือนลูกข้าคงจะไม่มีโอกาสสักเท่าไหร่ ที่ลูกของเจ้าอยากตายเพราะเจ้าตั้งความหวังไว้มากยังไงล่ะ พ่อของไทจูเริ่มโกรธขึ้นมาจึงพูดกลับหวังเทียนซานเงียบซะตอนพ่อของข้าตายเขาเหลือสมบัติให้ข้า แต่พวกเจ้ากลับรวมหัวกันเอาไปตัวเจ้ามีความชอบธรรมอะไรถึงมาสอนข้า ไม่ต้องพูดถึงคำชมเลยญาติญาติทุกคนล้วนแต่ทำให้ทุกอย่างแย่ขึ้นไม่มีให้แม้แต่ความเป็นมนุษย์ หวังเทียนซานเริ่มโกรธเช่นกันอย่าเอาเรื่องเก่าๆมาพูดเลยข้าแค่ให้คำแนะนำว่าลูกเจ้าไม่เหมาะสม แทนที่จะขอบคุณกลับมาโกรธเสียนี่อย่างว่าแหละลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นพ่อยังไง ลูกก็อย่างนั้นเพราะตัวเจ้าเองทำให้ลูกตัวเองต้องหวังลมลมแล้งแล้ง คำพูดเหล่านั้นผ่านหูของหวังหลินและเสียบเข้าไปในหัวใจเขากล้ำกลืนน้ำตาขณะที่ทุกคนมองไปที่เขาด้วยสายตา ที่ต่างจากเดิมแกมาตัดสินกันเดียวนี้เถอะพ่อของไทจูลุกขึ้นแต่ทว่าอาสีของไทจูได้เข้ามาขวางไว้พี่สองอย่าเลยพี่ใหญ่มีลูกน้องมากมายพี่จะ เสียเปรียบนะไม่ต้องห่วงข้าอยู่ข้างท่านเสมอ หลังจากพูดเสร็จอาสีก็หันไปพูดกับหวังเทียนซานข้าอดทนมามากแล้วกับการที่ท่านด่าว่าพี่สอง ถ้าท่านยังทำอยู่ข้าคงต้องตัดขาดพี่น้องถึงตระกูลหวังจะใหญ่โตแต่ข้าก็มีเพื่อนมากมายทั่วประเทศเช่นกัน พวกเขามีอิทธิพลมากทีเดียวเจ้าต้องอยู่อย่างลำบากแน่นอนถ้าคิดจะเป็นศัตรู หวังเทียนซานเข้าใจคำพูดของอาสีทันทีเรื่องนี้ทำให้เขากลัวไม่น้อย เหลาซื่ออย่ากล่าวเช่นนั้นเลยลูกของเหลาเอ้อไม่เหมาะสมจริงๆพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่มีพรสวรรค์จริงๆผู้อาวุโสอย่างเรากับการดูด่าว่ากล่าวผู้เยาว์เช่นนั้นหรือ สิ่งที่เจ้าพูดช่างดูไม่มีเหตุผลเสียจริงปู่สามผู้ซึ่งอาวุโสที่สุดกล่าวขึ้นอย่างไม่พึงพอใจ ตอนที่7หนีออกจากบ้านใช่แล้วพี่สี่ไม่น่าให้สิทธิแก่ลูกของเหลาเอ้อเลย หวังโจก็กล่าวถูกแล้วบางทีถ้าเป็นลูกของท่านอาจได้เป็นศิษย์ของสำนักไปแล้วก็ได้ อา5ของไทจูกเล่าขึ้นหวังโจเห็นดังนั้นจึงเสริมทันทีในที่สุดครอบครัวเราก็เห็นตรงกันท่านพ่อกับข้าจะบอกนานแล้ว หวังเฮาพยายามพูดไทจูเขา ก่อนที่เขาจะจบประโยคพ่อของหวังเฮาได้หยุดเขาทางสายตาเขาหมดความมั่นใจจึงได้ปล่อยผ่านไปอย่างเงียบๆอาสีของไทจูพูดด้วยเสียงหนักแน่นถ้าใครยังไม่หยุดข้าจะจัดการมันผู้นั้นเอง จริงๆแล้วการที่ไทจูไม่ถูกเลือกเป็นเพียงแค่โชคร้ายเท่านั้นอย่าเอามันมาใส่ใจเลย ไทจูสนใจมาเดินทางกับข้าไหมล่ะอาสีของเจ้าไม่สนใจว่าเซียนจะรับเจ้าเป็นศิษย์หรือไม่ อาของเจ้าจะหาอาจารย์สอนวรยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้เองเจ้าและน้องของเจ้าฮู้ซื่อ ลูกของอาสีจะได้เข้าสำนักวรยุทธ์ด้วยกันดีไหม หวังโจได้ยินดังนั้นจึงหัวเราะและพูดว่าไทจูไปกับอาของเจ้าสิ เผื่อว่าสำนักอื่นจะได้ยินว่าเจ้าถูกปฏิเสธจากหิงยั่วอาจรับเจ้าเข้าไป หวังหลินยกหัวขึ้นอย่างช้าๆเขามองไปรอบๆจ้องเหล่าญาติๆทั้งหมด สายตาสุดท้ายที่เขามองคือหวังโจวและพูดขึ้น หวังโจวฟังที่ข้าพูดข้าหวังหลินในชีวิตนี้จะต้องเข้าสำนักเซียนให้ได้และจะไม่ลืมความแค้นสำหรับพวก เจ้าทุกคนที่ทำร้ายครอบครัวข้าหวังโจวหัวเราะเมื่อเขาได้ยินที่ไทจูพูดแต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อลุงสี่ทนไม่ไหวจึงตะโกนใส่หวังโจว ไอเด็กเปรตข้าจะจัดการเจ้าจนเป็นง่อยอยากรู้เหมือนกันว่าเซียนจะรับคนพิการเป็นศิษย์ไหม พ่อของหวังโจวหน้าเปลี่ยนสีทันทีเขาเอาตัวมาบังลูกของเขาเหล่าซีกล้าดียังไง ญาติญาติต่างมองมาที่พวกเขาอย่างสนุกสนานกับเหตุการณ์ที่คุกรุ่นขึ้น อาสี่ขำพร้อมพูดด้วยเสียงต่ำลึกๆว่าโอ้ พี่ใหญ่ท่านจะพูดว่าข้าไม่กล้าสินะพ่อของไทจูเดินไปจับตัวอาสี่กลับมาและพูดอย่างกังวลว่าเหล่าซื่อฟังข้าเถอะ เจ้ามีเมียและลูกอยู่ที่บ้านอย่าทำอะไรแบบนี้เพื่อข้าเลยข้าและพี่ภัยติดหนี้เจ้ามามากพอแล้ว กลับบ้านข้าเถอะอาสี่มองลึกเข้าไปในใบหน้าของพี่สองและพยักหน้าตกลงในที่สุดเขาก็ออกจากบ้านหลังนี้พร้อมไทจูและ ครอบครัวหวังหลินได้เดินออกมาไกลแล้วแต่ก็ยังคงได้ยินเสียงของญาติญาติเขาพูดกัน ในที่สุดพวกเขาก็ขึ้นรถม้าของอาสีเพื่อเดินทางกลับบ้าน ในรถเต็มไปด้วยความเงียบการที่จะกล่าวว่าพ่อของไทจูไม่ผิดหวังคงจะเป็นเรื่องโกหก แต่อย่างไรก็ตามไทจูเป็นลูกของเขาเขาจึงเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบ ตอนพ่อถูกขับออกจากบ้านก็รู้สึกเหมือนลูกตอนนี้แหละแต่พ่อยังมีความหวังเจ้าน่าจะฟังพ่อนะ เรียนหนังสือเพื่อปีหน้าจะไปสอบเถอะถ้าไม่อยากเรียนเจ้าก็เดินทางไปกับลุงสี่ของเจ้าก็ได้ แม่ของไทจูมองมาที่ลูกชายเพียงคนเดียวด้วยความรักและพูดว่าไทจูอย่าทำอะไรโง่ๆเชียว ถ้าอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าข้าคงไม่มีความหมายที่จะมีชีวิตลูกรักเข้มแข็งไว้เธอกล่าวพร้อมร้องไห้ หวังหลี่นบยักหน้ามองไปที่พ่อและแม่ของเขาพร้อมพูดว่าท่านพ่อท่านแม่ อย่ากังวลไปเลยข้าไม่ทำอะไรโง่ๆหรอกข้ามีแผน แม่ของไทจูกอดลูกขณะที่กอดเขาไว้ในอ้อมแขนเธอพูดขึ้นไทจูทุกอย่างจบลงแล้ว แม่ไม่หวังให้มีอะไรเกิดขึ้นหรอกด้วยอ้อมกอดอันอบอุ่นของแม่บาดแผลในจิตใจเขาได้เยียวยาอย่างช้าๆเขาเหนื่อยล้าเหลือเกินสำหรับไม่กี่วันที่ผ่านมารถมาวิ่งบนทางต่างระดับและเคลื่อนขึ้นลง ไทจูได้พลอยหลับลงไป เขาเห็นความฝันว่าตัวเองเป็นเซียนบินอยู่บนท้องฟ้ากับพ่อแม่ของเขา เมื่อไทจูตื่นเขาก็เป็นเวลากลางดึกเขามองไปรอบๆห้องที่คุ้นเคยพลันถอนหายใจ ทำใจให้เข้มแข็งก่อนจะออกจากบ้านเขามองดูครอบครัวที่กำลังหลับอยู่ของเขา เขาหยิบปากกาและกระดาษมาเขียนจดหมายหลังจากหยิบอาหารแห้งมาเพียงพอจากนั้นเดินทางออกจากบ้าน ถนนสู่ความเป็นเซียนข้าไม่ยอมแพ้หรอกข้าจะลองอีกครั้งเพื่อจะเป็นศิษย์ของสำนักหิ่งยั่วถ้าพวกเขายังไม่รับข้าอีก อย่างน้อยข้าต้องหาทางเข้าสำนักเซียนที่อื่นให้ได้ดวงตาของหวังหลินเติมเต็มไปด้วยความแจ่มชัดเขาดี เดินทางจากหมู่บ้านไปด้วยความหวังถือเพียงกระเป๋าหนึ่งใบ ในเวลานั้นเองแสงจันทร์ได้ส่องถนนและส่องทางให้แก่เขาหวังหลินก้าวไปข้างหน้าด้วยเส้นทางของเขาเอง เงาบนร่างเขายาวขึ้นสะท้อนกับเส้นแสงจากดวงจันทร์นั้น3 วันหลังจากนั้นหวังหลินเดินอยู่ณภูเขาที่ห่างไกลตอนที่เขาถูกจางซิงพากลับ เขาได้กำหนดทิศทางเอาไว้ในใจไปทางทิศตะวันออกถึงแม้หนามจะตำขาทั้งสองข้างของเขาจนมีแผลมากมายเขาก็ยัง คงเดินต่อไป1 สัปดาห์หลังจากนั้นหวังหลินอยู่ในส่วนป่าลึกของภูเขา โชคดีที่บริเวณที่เขาไม่อยู่ไม่มีสัตว์ร้ายมากเสียเท่าไหร่อย่างไรก็ตามเขายืนอยู่บนยอดเขาและมองเห็น ภูเขาที่เต็มไปด้วยหมอกอันคุ้นเคยอยู่สุดสายตาในที่สุด ไทจูได้นั่งลงพร้อมหยิบอาหารแห้งออกมาและกินไม่กี่คำระหว่างมองไปทางเข้าของสำนักเหิงยั่ว ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงสัตว์ป่าใกล้ๆเขาค่อยๆหันหน้าไปมองและยืนขึ้นอย่างหน้าซีด สิ่งที่เขาพบคือเสือขาวขนาดใหญ่ดวงตาของมันแดงฉานเหมือนเลือดน้ำลายไหลหยดจากปากส่งเสียงกระทบกับพื้น เสือขาวคำรามและกระโจนเข้าหาทันทีหวังหลินยิ้มอย่างขมขื่น และโดยไม่มีทางเลือกเขาได้กระโดดลงหน้าผาทันทีสายลมปะทะใบหน้าขณะที่เขากำลังหล่น หวังหลินนึกถึงใบหน้าครอบครัวของเขาผ่านในตาและคำพูดเย้ยหยันของญาติญาติ ท่านพ่อท่านแม่ลูกท่านไม่เชื่อฟังและไม่สามารถทำฝันของท่านให้เป็นจริงได้ลาก่อน มีกิ่งไม้หลายชั้นปกคลุมข้างล่างราวพีระมิดร่างไทจูร่วงผ่านจนกิ่งไม้หักไปเรื่อยๆและลดความเร็วในการร่วงหล่นของเขาลง ไทจูรู้สึกราวกับมีพลังมหาศาลดึงเขา หวังหลินไม่สามารถควบคุมร่างตัวเองกับแรงดึงนี้ได้ก่อนที่เขาจะไม่ได้สติ เขาได้เข้าไปในถ้ำที่อยู่ติดหน้าผาเขายังรู้สึกถึงแรงต้านจากร่างกายผ่านการกระแทกลงมา หลังจากผ่านแรงกระแทกอย่างยาวนานสติเขาก็ได้ดับลงและเขาสลบลงกับพื้น มันดูจะเป็นเวลายาวนานก่อนที่เขาจะฟื้นคืนสติได้ไทจูพยายามดึงตัวเองกลับ เขาสังเกตเห็นได้ว่าเสื้อผ้าตัวเองขาดรุ่งริ่งและร่างกายเป็นรอยแผลตามตัวจากการขูดฉีก รอยแผลที่แขนขวาเขาเริ่มบวมเป่งความเจ็บปวดค่อยๆเพิ่มขึ้นเหงื่อชโลมไหลไปทั่วร่างกาย หวังหลินจับแขนของตัวเองเขาบอกไม่ได้ว่ากระดูกหักไปหรือไม่ อย่างไรก็ตามเขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจากการตกเขามากทีเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ